ยินดีต้อนรับเข้าสู่ playlist ที่มีชื่อว่าถ่ายมาเล่านะครับ โดยจะเป็นคลิปวิดีโอที่ตัวผมนั้นได้ถ่ายรูปรถมาสักหนึ่งคัน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ หรือรถกระบะ หรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถเมล์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ขอให้เป็นรถเนาะ และเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถคันนั้นในแง่มุมต่างๆ และกฎเหล็กสำคัญของคลิปนี้นะครับ มันต้องเป็นภาพที่ผมถ่ายมาเองเท่านั้นนะครับ และในคลิปนี้นะครับคือภาพที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เลยครับ มันคือ Honda CBR 150R โฉมปัจจุบันหรือว่าโฉมล่าสุดนั่นเอง ต้องบอกนะครับว่าโฉมนี้เนี่ยก็ทำตลาดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ จะเรียกว่า 3 ปีได้แล้วละมั้งจากตอนที่เปิดตัวในช่วงปี 2021 แต่ตัวรถเนี่ยก็ยังมีอะไรปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งปีล่าสุดนี้เนี่ยเห็นได้ชัดๆ ก็คือสีของล้อนั่นเองนะที่แบบเปลี่ยนให้เป็นสีทองนะ ดูอร่ามแท้แลตะลึงแบบคันในภาพนี้เลย ซึ่งภาพนี้เนี่ยผมถ่ายได้ตอนที่ไปกินข้าวในตลาดแห่งหนึ่งนะครับ ยังไงถ้าสมมุติว่าเจ้าของรถมาดูเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตด้วยนะ เพราะว่ารถของท่านเนี่ยมันสวยบาดตาบาดใจจริง ๆ เห็นแล้วเนี่ยมันอดที่จะถ่ายเอาไว้ไม่ได้นะครับ โดยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า Honda CBR 150R โฉมล่าสุดนี้ก็ทำตลาดในเมืองไทยมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว จะเรียกว่าถ้าเราไม่นับกับการเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายอะไรเนี่ย ก็อยู่ประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ แต่ปริมาณตัวรถบนท้องถนนก็ต้องบอกตรงๆครับว่ามันมีค่อนข้างน้อยถึงน้อยที่สุดเลย ถ้าเทียบกับ CBR หลายๆโฉมที่ผ่านมานะครับ โดยในช่วงที่ CBR 150R โฉมนี้เปิดตัวจะอยู่ประมาณปลายปี 2021 ซึ่งช่วงนั้นก็มีกระแสข่าวของ R15 Connected และ R15M เปิดตัวที่อินเดียด้วยนะครับ คือช่วงนั้นกระแสของมอเตอร์ไซค์คลาส 150cc ที่เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ในบ้านเรามันก็เริ่มแผ่วนะ แต่มันยังไม่ได้หมดไม่ได้หายไปแบบณวันนี้นะครับ คือมันยังพอมีคนสนใจอยู่บ้างนะ หากใครที่ยังจำกันได้ในช่วงนั้นนะครับสำหรับ R15M และ R15 Connected ที่เปิดตัวในอินเดีย มีหลาย ๆ คนที่สนใจและรอมันเข้ามาขายในไทยนะครับ คือมองโบ CBR 150R ไปก่อนเลยอ่ะ คือแบบว่าต่อให้เปลี่ยนหน้าตามาหล่อเหมือน 250 Double R แล้วยังไงล่ะ มันหล่อเท่า R15M หรือเปล่า ของมันแน่นเท่า R15M หรือเปล่า อารมณ์ของเหล่า biker เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม้ว่า CBR 150R จะเปิดก่อน แต่หลาย ๆ คนเขาก็รอ R15M กันก่อนครับว่าราคาจะมาที่เท่าไหร่ กระทั่งผ่านเวลามาสักระยะในช่วงปี 2022 ในงานมอเตอร์โชว์ ทาง Yamaha ก็ได้มีการเปิดตัว R15 Connected และ R15M ตรงนี้ในมุมมองของคนนอกนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการตลาดไม่ได้เกี่ยวกับใครเขานะ เอาแบบผู้ซื้อผู้ใช้แล้วก็ผู้แอบส่องอะไรแบบเนี้ย ก็จะรู้สึกได้เลยว่าทาง Yamaha เนี่ยหวังจะปิดประตูตาย Honda CBR 150R ยังไงอย่างนั้น เพราะว่า R15M และ R15 Connected เนี่ยมันเฟี้ยวกว่าจริง ๆ ครับ คือด้วยฟังก์ชันออปชันเนี่ยคนไทยสนใจกันมากกว่าอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีข้อหนึ่งครับที่มันทำให้หลาย ๆ คนนั้นแอบคิดอยู่ในใจว่าไหวหรือเปล่าเบเบ้ นั่นก็คือเรื่องของราคาเปิดตัวนั่นเองครับ กับ R15M ผมก็ว่าเกินคาดไปแล้วนะ เพราะว่าเปิดตัวที่ 135,000 บาท แต่ไอที่อึ้งกว่าก็คือ R15 Connected ทำไมราคามันกระโดดขึ้นไปแบบนั้น ทั้งที่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เฟี้ยวเลยนะ มันคืออะไรเดิมๆจาก R15 เดิมที่มีอยู่ เพิ่มเติมนิดหน่อย แต่ว่าราคาโดดขึ้นไปถึง 115,000 บาท ซึ่งในตอนนั้นหลายๆ คนก็ฮือฮากันนะกระซุบกระซิบเลยว่าแบบราคานี้มันจะไหวจริงๆ ใช่ไหมพี่ และก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เหล่า biker ทั้งหลายก็ไม่ได้เลือกเล่น R15 Connected และ R15M เป็นตัวเลือกแรกๆนะ นอกจากว่าใจลึกๆเนี่ยคือชอบอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ปล่อยผ่านไปได้ก็พอมีคนขับขี่กันอยู่ ถ้าเทียบปริมาณแล้วผมว่าพอๆกันนะ ผมเจอ R15M กับ R15 Connected เนี่ยก็ไม่ได้บ่อยมาก รวมไปถึง CBR 150R โฉมปี 2021 เองก็ไม่ได้เจอบ่อยมากครับ ดังนั้นผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยกับปริมาณตัวรถ อาจจะเป็นเพราะด้วยกระแสด้วยนะ ก็ที่ผ่านมาก็อย่างที่เห็นเนาะว่ากระแสมันค่อนข้างจะเปลี่ยนไป เด็กวัยรุ่นบ้านเรานะวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแล้วนะกับการขับขี่รถทรงนี้ คือถ้าย้อนกลับไป 10 ปีก่อนเนี่ยถ้าจะเท่ ถ้าจะเฟี้ยวในคลาส 150 ในราคาไม่เกินแสน มันก็คงต้องเป็นรถกลุ่มนี้เนี่ยแหละ ซึ่งมันต่างกับณวันนี้นะครับ วัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยเขาไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้กันแล้วนะ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบไม่ Giorno Plus ก็ Lead 125 หรือจะไปลุคไฮโซก็ไป pcx หรือถ้าเป็นหัวจ่ายเลยก็เล่น Forza 350 หรือจะเป็น xmax 300 และอีกจุดหนึ่งที่มันอาจจะทำให้ CBR 150R โฉมนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นั่นเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่า CBR 150R ในโฉมปี 2021 ยังใช้เครื่องยนต์เดิมที่เป็นบล็อกเดียวกับตัวปี 2019 บ้านเราอยู่นะครับ แถมก็ยังมีการล็อกความเร็วมาเหมือนเดิม คือถ้าอยากจะแรงอยากจะซิ่งก็ต้องไปปลดกล่อง ซึ่งหลายๆคนก็มองว่ามันว้าวุ่นวุ่นวายนะครับ แบบว่าจะต้องมาเสียเงินทำไมซ้ำซ้อนวะ รวมไปถึงหลังจากปลดกล่องมาแล้ว มันก็ยังแรงสู้กับรถในท้องตลาดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็น GSX R 150 หรือจะเป็น R15 ที่ขานั้นก็ได้ VVA มาช่วยในเรื่องของความจี๊ดจ๊าด ยังรวมไปถึง CBR 150R โฉมทวงหนี้ที่หลายๆคนก็บอกว่ามันแรงกว่าแบบเห็นได้ชัด ซึ่งแน่นอนครับว่าต่อให้จะปลดกล่องมาแล้ว มันก็ยังเฟี้ยวสู้ไม่ได้ ซึ่งมันขัดกับลุคตัวรถที่ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเกินห้ามใจแบบนี้จริงๆ และตรงนี้เนี่ยยังไม่รวมถึงช่วงที่โดนท้าทายจากวัยรุ่น 110i อยากเก็บแต้ม ที่เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่หากคุณเผลอ แม้กระทั่งรถเดิมไล่สเตอร์เนี่ยก็ยังอยากจะเล่นกับคุณ และถ้าหากว่าตรงนี้คุณพลาดหรือว่าคุณหนีไม่ขาด เขาก็จะนำไปคุยโวกับเพื่อนว่า ค่าเซ็ตหยอด CBR 150R มาได้แบบชิวๆเลยว่ะ คือตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ จนกระทั่งผมเนี่ยไปติดตาม TikTok อยู่ช่องนึง เขาขับ CBR 150R โฉมนี้อยู่ แล้วเขาก็แต่งสวยดีนะ ท่อเทอร์เขาก็ทำทรงได้ดูดีนะครับ แต่กลับกันก็คือว่าในคอมเมนต์เนี่ยก็เรียกได้ว่าถมถุยพอตัวนะครับ ตั้งแต่สู้ 110i มีได้ คันเล็กกว่าเวฟ 125i ขี่แบบนี้ผมเดินดีกว่า ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนว้ายว้ายทำทรงบิ๊กไบค์อะไรแบบเนี้ย คือคอมเมนต์แนวนี้เยอะมากเว้ย คือผมก็งงว่าเจ้าของช่องเขาก็ไม่ได้ไปด่าอะไรนะเว้ยแค่ถ่ายรถลงเฉยๆ แต่สังคม TikTok ไม่ถูกใจรถเขาซะอย่างนั้นนะ สุดท้ายนี้ก็คงต้องบอกว่าแม้ CBR 150R โฉมนี้จะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่ผมก็ต้องบอกครับว่ามันเป็นหนึ่งในโฉมที่สวยที่สุดในสายตาของผมเลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่แรง ออปชันมันจะสู้ R15M ไม่ได้ แต่ด้วยราคาที่ขายอยู่ในปัจจุบันนั้น ก็ยังถือว่ามันค่อนข้างคุ้มค่าครับ แม้ว่าตอนนี้เนี่ยราคาล่าสุดจะเกินแสนไปแล้วนะ แต่ก็เกินไปแค่นิดเดียวเท่านั้น เพราะราคาอยู่ที่ 100,900 บาทสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้รุ่นนี้ยังมีขายอยู่นะ สามารถไปหาซื้อได้แต่หายากนิดนึง เพราะว่าหน้าร้านเนี่ยผมเห็นแทบจะไม่มีรถเลยอะคือหลายๆ dealer เขาไม่นำมาขาย หรือยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมเนี่ยแทบจะไม่เห็นละกันสำหรับหน้าร้านนะครับ ดังนั้นถ้าอยากได้ก็ต้องตามหากันสักนิดสักหน่อย แต่ผมรับประกันได้เลยว่าถ้าหากคุณได้มันมาแล้ว คุณจะเท่ที่สุดในไฟแดง เพราะไฟแดงนั้นจะไม่มีใครเหมือนคุณ ขอบคุณครับ